สวัสดีครับพบกับผมวินรถตู้เกรด A ที่คุณมั่นใจ กลับมาวันนี้นะครับมีความคุ้มค่าราคาประหยัดมาฝากเช่นเคยครับใครหารถตู้หน่วยงานประวัติศูนย์เบาะ4แถว15ที่นั่งนะครับคุ้มๆไว้ใช้งานนะครับคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับขอแนะนำเลยครับ Commuter 3.0 ดีเซลนะครับคันนี้ได้ปี 2017 ไมล์ 140,000ครับเฉลี่ยวิ่งวันหนึ่ง50 โลเท่านั้นเองป้ายแดง1.2 ล้านวันนี้จัดให้คุ้มๆเลยครับ 739,000 บาทเท่านั้นนะครับ 739,000 บาทเท่านั้นคันนี้ดาว 90,000 ผ่อน 12,000 เท่านั้นเองโทรมาเลยครับ 064-696-6335 เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์เส้นถึงหน้าบ้านท่านเลยสะดวกสบายมั่นใจได้ออกรถได้ทุกอาชีพนะครับโทรมาคุยกันทักมาคุยกันเส้นสายรายละเอียดตัวรถสวยคุ้มค่าน่าใช้แค่ไหนไปครับคันนี้นะครับโฉมหน้ากันดั้ม minor change สวยๆเลยนะครับไฟหน้า multi-reflector ชุดไฟหรี่ไฟเลี้ยวครบชุดในตัวนะครับด้านล่างเป็นไฟตัดหมอกให้กระจังหน้านะครับนี่ฮะดีไซน์สวยๆนะครับ2ชั้นโครเมียมแบบนี้นี่เลยครับรถสวยรถเดิมนะครับรถหน่วยงานประวัติศูนย์กระจกหน้านะครับโตโยต้าแท้เดิมโรงงานเลยนะครับกระจกหน้าแท้เดิมๆนะครับกระจกหน้าเดิมแท้โตโยต้าชัดเจนนะครับผิวพรรณสันเหลี่ยมสวยๆฝากระโปรงสวยๆนะครับไม่มีดุ้งไม่มีโดนนะครับนี่ฮะรถตู้ด้านข้างนะครับสวยๆตรงๆแบบนี้นะครับลูกค้าต่างจังหวัดนะครับไม่ได้มาดูด้วยตัวเองนะครับดูคลิปของวินรถตู้นะครับมั่นใจได้ทุกคลิปนะครับเรารีวิวด้วยความจริงใจสงสัยตรงไหนนะครับเราให้ดูเลยจุดปะทะตัวรถมีตรงไหนบ้างครับหลักๆเลยนะครับด้านหน้าแก้มซ้ายแก้มขวานะครับด้านข้างด้านหลังซ้ายขวานะครับบริเวณตรงกลางนะครับถ้ารถมีพลิกตะแคงมันก็มีจุดสังเกตนะครับไปกันต่อเลยนะครับคันนี้นะครับกระจกพับปรับไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับกระจกเดิมแท้โรงงานเลยด้านล่างนะครับได้เป็นล้อกระทะนะครับขอบ15ยางเราอัปเกรดให้เป็นปี23นะครับ นี่ครับด้านในนะครับ ตัวแชสซีนะครับสวยๆนะครับสปอร์ตเป็นอาร์คเรียงตัวสวยๆนะครับชุดช่วงล่างต่างๆนะครับอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ไม่มีลุยน้ำท่วมไม่มีชนหนักมาแต่อย่างใดนะครับมั่นใจได้เลยซื้อรถนะครับซื้อรถตู้ราคาถูกๆนะครับมีเยอะนะครับแต่ว่าจะซื้อที่ไหนที่มั่นใจได้รับประกันโครงสร้างรับประกันซื้อคืนมีที่วินรถตู้มีที่เพชรยนต์นี้เท่านั้นนะครับประสบการณ์ 24 ปีการันตีคุณภาพเลยนะครับด้านข้างนะครับบริเวณด้านข้างจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งบริเวณรางน้ำตรงนี้นี่ฮะนะครับเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดชัดเจนแบบนี้นี่เลยครับนี่ฮะไม่มีดุ้งไม่มีโดนไม่มีชนมาแน่นอนเห็นไหมฮะเรียงตัวสวยๆยาวๆแบบนี้นี่เลยครับจุดสังเกตนะครับไม่มีพลิกตะแคงตัวรถสวยเดิมโรงงานเลยนะครับไล่เรียงกันไปตรงนี้นะฮะมาอยู่ตรงนี้นะครับบริเวณจุดตรงนี้เป็นจุดเชื่อมนะครับจากโรงงานตรงนี้ไม่ใช่สีหยดนะฮะไม่ใช่เม็ดสีหยดเยิ้มนะครับเนี่ยเป็นสปอตเม็ดอาร์คจากโรงงานหุ่นยนต์เชื่อมนะครับ body ต้องเป็นแบบนี้แต่ถ้าโป๊เรียบถ้าคันไหนโป๊เรียบมาเลย สังเกตได้เลยนะครับสงสัยได้เลยนะครับมีการโป๊สีมีการโดนชนอุบัติเหตุมานี่แหละครับมั่นใจได้นะครับเราว่ากันเป็นจุดสังเกตหลักๆหลักใหญ่ใจความตรงนี้นะครับด้านข้างเปิดออกมานี่ฮะด้านข้างนะครับแผงข้างสวยๆนะครับ เดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับริ้วรอยน้อยมากกระจกไฟฟ้ามีให้ที่วางแก้วน้ำชุดลำโพงต่างๆมีให้นะครับซอกหน้าสวยๆน็อตไม่ขันไม่ไขไม่ขยับนะครับนี่ฮะ ขอบประตูสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับสีเมทัลลิกสวยๆกริบๆแบบนี้เลย นะครับหูกรอนสวยๆเนี่ยฮะไม่มีแงะแกะเกาใดๆนะครับตัว Sport Made Arc ตรงนี้เห็นไหมฮะ นะครับไม่มีการพ่นสีสาดทับแต่อย่างใดนะครับตรงนี้ใช้งานน้อยมาก จุดสังเกตนะครับจุดสังเกตหลักเบาะสวยนะครับเบาะผ้าเดิมโรงงานนะครับเปิดออกมานะครับห้องเครื่องนี่ครับสวยๆสะอาดสะอาดแห้งๆแบบนี้นะครับไม่มีคราบน้ำมันหยดเยิ้ม แบบนี้เลย marking ต่างๆอยู่ครบความสะอาดเคลียร์ให้แน่นอนนะครับนี่ฮะแต่หลักใหญ่ใจความนะครับเครื่องต้องเดิม เราไม่มีกลับสีเปลี่ยนเครื่อง นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนรับประกันเลยแบตเตอรี่อยู่ในสภาพพร้อมใช้ นะครับตรงนี้แผ่น plate ชัดเจนนะครับแผ่น plate ผลิตเดือนกรกฎาคมปี 17 นะครับกลางปี 17 แล้วนะครับสวยๆคุ้มๆเนี่ยฮะคอนโซลสะอาดสะอาดกริบๆเลยรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับย้ำกันทุกคลิป นะฮะข้อดีคือตรวจเช็คระยะเป๊ะ เราไม่ต้องไปลุ้นครับลูกค้าบางคนนะครับซื้อรถมือสองกังวลเรื่องอะไรฮะเจ้าของเดิมเขาจะดูแลรถดีไหมเขาจะเข้าระยะเป็นยังไงนะครับนี่ฮะตรวจเช็คได้เลยรถหน่วยงานนะครับข้อดีคือตรวจเช็คได้ย้อนหลังได้นะครับทำมาเท่าไหร่แบบไหนอย่างไรนะครับมั่นใจได้ 100% เลย เปิดออกมานะครับด้านข้างตรงนี้นี่ฮะประตูสไลด์ลื่นๆสวยๆนะครับด้านในเบาะ4แถวนะครับ4แถวหลัง12นะครับ4 3 3นะครับ นี่ฮะ ด้านหลัง13ที่นั่งนะครับเบาะหลัง4แถว13ที่นั่งนะครับรวมด้านหน้าด้วย15ที่นั่งนี่ฮะเอาไปใช้กันนะครับสวยๆคุ้มๆ headroom สะอาดสะอาดแบบนี้ นี่เลยครับ Sport Made Arc นะครับบริเวณด้านข้างตัวรถเนี่ยฮะ เขาจะมีเรียงตัวตรงบริเวณด้านข้างนี่เห็นไหมฮะ นี่เลยครับชัดเจน นะครับไม่มีดุ้งไม่มีโดนไม่มีชนแน่นอนนะครับตลอดทางทั้งซ้ายขวาตลอดแนวทั้งซ้ายขวาเลยไม่มีดุ้งไม่มีโดนมาแน่นอนรับประกันคุณภาพเลย บางคัน tag service ยังอยู่นะครับแต่คันนี้ตรวจเช็คระยะได้เป๊ะเลยมั่นใจได้ 100% นะครับเบาะสวยๆตึงๆไม่ยุบไม่ขาดนะครับเบาะใหม่กริบเลย safety belt อยู่ทุกตัวนะครับนี่ฮะสวยเดิมโรงงานนะครับตรงบริเวณชายบันไดนะครับสวยๆเดิมๆ ใช้งานน้อยมากสติ๊กเกอร์ warning ขอบประตูสวยๆแบบนี้หูกลอนสวยๆนะครับนี่ฮะ Sport Made Arc เรียงตัวสวยๆ นะครับโอ้โห กริบเลยคันนี้นะครับหูกลอนสวยๆ Sport Made Arc เรียงตัวสวยๆนะครับน็อตไม่มีขันไม่มีไขไม่มีขยับแต่อย่างใดนะครับมั่นใจได้ 100% กระจกเดิมแท้นะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานนะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานเลยนะครับชัดเจน เนี่ยครับรอบคัน ให้ดูแบบนี้รีวิวด้วยความจริงใจนะครับลูกค้าต่างจังหวัดนะครับมั่นใจได้บางคนนะครับบางท่านไม่เคยเห็นรถเลย นะครับเห็นรถอีกทีก็คือส่งไปที่นู่นแล้วนะครับที่ทางใต้แล้วเรียบร้อยนี่นะครับเรารีวิวแบบนี้นะครับมั่นใจได้ นะครับ Sport Made Arc เรียงตัวสวยๆนะครับด้านข้างสวยๆแบบนี้เลยไฟท้าย two-tone นะครับไฟท้าย two-tone กระจกไล่ฝ้าด้านหลังมีให้ที่ปัดน้ำฝนต่างๆมีให้นะครับบริเวณท่านท้ายเบาะนะครับปรับพับ custom ได้นะครับแบบ 50-50 นะครับฝั่งขวาก็พับปรับขึ้นทางขวาได้เพิ่มพื้นที่ใช้สอยนะครับเนี่ยฮะจะขนข้าวขนของเดินทางใส่กระเป๋าทำกิจกรรมต่างๆว่ากันไปเลยสวยๆคุ้มๆเดิมๆแบบนี้เอาไปใช้กันครับเนี่ยฮะ นะครับถัดมานะครับตรงนี้นะครับตรงสะโพกหลังนะครับตรงนี้เนี่ยฮะ สปอร์ตเมนอาร์คเรียงตัวสวยๆเป็นจุดแบบนี้นะครับมั่นใจได้เนี่ยครับทุกจุดแบบนี้นะครับน็อตไม่มีขันไม่มีไขไม่มีขยับแต่อย่างใดเห็นไหมฮะ สวยกริบเลย นี่นะครับสวยๆกริบๆแบบนี้นะครับเอาไปใช้กันครับรถตู้หน่วยงานประวัติศูนย์นะครับสภาพดีๆนี่ฮะ โอ้โหคันนี้นะครับคุ้มค่าตอบโจทย์แน่นอนราคาประหยัดด้วยนะครับปกติ ในโฉมนี้นะครับเลขไมล์เท่านี้ราคา 750,000 759,000 วันนี้ราคาคุ้มกว่าเดิมครับ 739,000 เท่านั้นเอาส่วนลดไปเลย 20,000 คันนี้นะครับคุ้มๆสวยๆนี่ฮะด้านข้างนะครับผิวพรรณสันเหลี่ยม ด้านข้างสวยๆเดิมๆแบบนี้ นะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้าชัดเจนทุกบาน นะครับด้านบนเนี่ยครับรางน้ำสวยๆเดิมๆนี่ฮะเรียงตัวสวยๆไปเลยนี่ครับตลอดแนว ยาวๆแบบนี้ สวยเดิมแบบนี้นะครับเนี่ยฮะตรงนี้นะครับ ซ้ายขวาเหมือนกัน เนี่ยฮะสปอร์ตเมดอาร์คจากโรงงานนะครับเชื่อมตัว body นะครับเชื่อมตัว body ตรงนี้ชัดเจน นี่ฮะ สวยเดิมคุ้มนะครับด้านล่างเนี่ยครับเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ต้องมีแนว มันจะมีแนวจุดเห็นไหมเนี่ยฮะ สวยๆเดิมๆเช่นเดียวกันนะครับฝั่งนี้ แนวต้องอยู่นะฮะแนวจุดแบบนี้ นะครับเนี่ยฮะสวยคุ้มแบบนี้นะครับ กระจกเดิมแท้โตโยต้าชัดเจนทุกบานเลย นะครับโอ้โหใครหาอยู่คุ้มค่าแน่นอนภายในนะครับสวยๆเดิมๆนะครับกระจกข้างเดิมแท้โตโยต้าชัดเจน นะครับกระจกข้างพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อย นะครับกระจกไฟฟ้าคู่หน้าปรับออโต้ที่คนขับ1บานเซ็นทรัลล็อกล็อกกระจกนะครับที่วางแก้วน้ำชุดลำโพงได้เหมือนเดิมนะครับซอกหน้าสวยๆ นะครับบริเวณขอบประตูเนี่ยครับสวยสีเป็นเมทัลลิกเลยฮะนี่ฮะ สีเป็นเมทัลลิกสวยๆนะครับแบบนี้ หูกรอนสวยๆแบบนี้ โอ้โหนะครับตัวสติ๊กเกอร์นะครับเนี่ยฮะไม่มีแงะแกะเกาแต่อย่างใดนะครับตรงนี้ก็เป็นรอยขึ้นลงตามธรรมชาตินะครับคนขับสไลด์ขึ้นลงแบบนี้ ไม่ได้มีโป๊ศีรษะทับนะฮะนี่ครับสปอร์ตเมทอาร์คเรียงตัวสวยๆไม่มีดุ้งไม่มีโดนไม่มีชนมาแน่นอนนะครับมั่นใจได้ 100% เลย พวงมาลัยนะครับคันนี้ได้เป็นพวงมาลัยมาตรฐานเดิมโรงงานหุ้มยูเรเทนนะครับแอร์แบ็กคู่หน้ามีมาให้พวงมาลัยนุ่มๆไม่กรอบไม่แตกเลขไมล์140,000ครับนี่ฮะเฉลี่ยวิ่งวันหนึ่ง50 โลชัดเจน นะครับสวยๆคุ้มๆด้านข้างนะครับตรงนี้ก็ได้เป็นปรับพับไฟฟ้ากระจกปรับพับไฟฟ้าให้เรียบร้อยคอนโซลสะอาดสะอาดครับใสๆกริบๆเลย ใหม่ๆกริบๆนี่ฮะด้านในสวยๆนะครับวิทยุเดิมโรงงานนะครับพร้อม USB charger ให้ Air Manual ปรับได้4ระดับนะครับควบคุมแอร์ควบคุมไฟด้านหลังนะครับเบรกมือมาตรฐานก้านดึง เกียร์ manual นะครับ5 speed นะครับเครื่อง 3,000เนี่ยครับขึ้นเขาขึ้นดอยต่างๆท่องเที่ยวทั่วไทยคันนี้เอาอยู่แน่นอนนะครับจัดไปเลยอุปกรณ์ส่วนควบต่างๆนะครับครบๆสวยๆสมบูรณ์แบบนี้ใครหานะครับรถตู้หน่วยงานประวัติศูนย์เนี่ยครับต้องแบบนี้เท่านั้นครับเอาไปไม่ต้องลุ้นเอาไปไม่ต้องซ่อมนะครับรถตู้หลายท่านนะครับลูกค้าโทรมาบอกว่าอยากได้ราคาถูกๆเลยราคาถูกๆเลยนะครับมีครับแต่ว่าไปซื้อที่อื่นนะฮะแต่ของผมเนี่ยจะเป็นราคามาตรฐานต้องเรียนอย่างนี้เป็นราคามาตรฐานนะครับเพราะว่าถ้าราคาถูกมากมันจะมีฮะในตลาดนะครับเป็นรถเกรด B เกรด C หาซื้อได้ตามเต็นท์ทั่วๆไปนะครับแต่เพชรยนต์ของเรานะครับเราคัดแต่เกรด A เท่านั้นนะครับมาตรฐานในการคัดรถของเราชัดเจน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับตัวถังไม่มีตัดต่อ ไม่มีกลับสีเครื่องยนต์ไม่มีเปลี่ยนนะครับเล่มทะเบียนอยู่ครบสมบูรณ์นี่นะฮะจุดยืนของเรานะครับชัดเจนแบบนี้เอารถสวยๆไปใช้กันนะครับรับประกันความคุ้มค่าเลย เดี๋ยวเราไปดูชุดหน้ากันต่อครับ บริเวณชุดหน้าสวยคุ้มค่าเดิมโรงงานแบบนี้นะครับเนี่ยฮะแก้มหน้าสวยๆนะครับน็อตไม่มีขันไม่มีไขด้านในซีลซิลิโคนเดิมโรงงานนะครับแม่ปั๊มเบรกแห้งๆเดิมๆ marking ต่างๆ ยังอยู่ ท่อนะครับไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับไม่หยดไม่เยิ้มนี่แหละครับน็อตฝากระโปรงนะครับเดิมๆน็อตไม่มีขันไม่มีไขเลยครับสวยๆนะครับปั๊มโตโยต้าตรงนี้ชัดเจนนี่เลยฮะชัดเจนแบบนี้นะครับฝาเดิมแท้แน่นอนไม่มีเปลี่ยนนะครับสติ๊กเกอร์ warning 2จุดตรงนี้ชัดเจนน็อตไม่มีขันไม่มีไขเลยครับสวยๆแก้มหน้าสวยๆแบบนี้ซอกในสวยๆโอ้โหไฟหน้าแท้ไทยโคอิโตะชัดเจนนะครับขาวๆใสๆนะครับอุปกรณ์น้ำยาต่างๆนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้สติ๊กเกอร์มอกเนี่ยฮะชัดเจนเลยนะครับเดิมๆนี่เลยฮะเงาเงาแวบๆสีเมทัลลิกตัวสีเดิมนะครับสีเดียวกับ body เลยนะครับไม่มีแงะแกะเก่า marking ต่างๆนะครับชุดอินเตอร์ต่างๆ อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับพร้อมใช้เลยโอ้โหที่สุดของความคุ้มค่าเลยครับคันนี้ สำหรับใครที่กำลังมองหารถตู้สวยๆ คุ้มๆนะครับราคาประหยัดนี่เลยครับคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ Commuter 3.0 ดีเซล ปี 2017 นะครับไมล์140,000เฉลี่ยวิ่งวันหนึ่ง50 โลเท่านั้นเอง ป้ายแดง1.2 ล้านวันนี้จัดให้คุ้มๆเลยครับ 739,000 บาทเท่านั้นนะครับ 739,000 บาทเท่านั้น คันนี้ดาวน์ 90,000 ผ่อน 12,000 เอาไปใช้กันครับเนี่ยฮะที่สุดของความคุ้มค่าราคาประหยัดคันนี้ โทรมาเลยครับ 0646966335 เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วย ต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์เส้นถึงหน้าบ้านท่านเลย สะดวกสบายมั่นใจได้นะครับ ซื้อรถกับวินรถตู้ครับ คุณจะได้แต่รถตู้สภาพเกรด A ไว้ใช้เท่านั้น วันนี้ขอบคุณมาก ๆ ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการรับชมสำหรับรถตู้สวยๆคันถัดไป สวยคุ้มค่า น่าใช้แค่ไหนฝากติดตามกันด้วยครับสำหรับวันนี้วินรถตู้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ